หนึ่งพันซับ ไม่ยากเท่า สี่พัน ชั่วโมง สี่พัน ชั่วโมงไม่ยากเท่าลงมือทำ อย่าหยุด ลงคลิปทุกวันนะครับขยันมานะอดทน ทุกคน ถึงช้า บางคนก็ ถึงไว ก็สุดท้ายก็ปลายทางก็คือ Youtuber ด้วยกันทุกคน Nai phon Channel นะครับ Thank you everyone ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ เพื่อนๆที่ทำช่อง YouTube นะครับ ขยันอดทนมานะนะครับลงคลิปบ่อยๆนะครับ <coughs> พยายาม ไปเยี่ยมเพื่อนนะครับ ที่ช่องนะครับ ช่องอื่นไปคอมเมนต์ที่ในเนื้อหานะครับแล้วก็ ไปเคาะประตูบ้านเพื่อนๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือให้คอมเมนต์เนื้อหานะครับ ดูคลิป สองถึงสาม นาที นะครับแล้วค่อยกดไลค์ ฝากคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ ให้เพื่อนกลับมาเราค่อย ไปจับไม้จับมือกันนะครับก็ฝากให้เพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ เก็บไว้เป็น แนวคิดในการทำช่อง YouTube ของนายพลดูเลยวันนี้นะครับ วันนี้และแวะมาที่ทำงานนะครับ ก็มาเคลียร์งานก็มาถ่ายบรรยากาศ ที่ทำงานตอนหกโมงเย็น ให้ทุกท่านได้ดูนะครับได้เห็น ครับช่วงนี้ช่วงเย็นหกโมงเย็นนะครับ ที่กรุงเทพมหานครนะครับถ้ามีโอกาสดีๆก็จะถ่ายบรรยากาศ ตอนนั่งรถกลับบ้านนะครับ เส้นทางกลับบ้านนะครับ ขอให้ทุกคนประสบแต่ สิ่งดีๆนะครับ มีเพื่อนที่ดีนะครับ ไปถึง Youtuber สายขาวด้วยกันทุกช่องทุกท่านนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้นายพลดูเลยครับวันนี้ก็ออก นอกเส้นทางหน่อยหนึ่งนะครับ เก็บบรรยากาศ เขียวๆสนามหญ้า หน้าที่ทำงานมาฝากทุกท่านนะครับ ก่อนจะ เดินทางกลับบ้าน มาฝากข้อคิดแนวคิดเป็นกำลังใจให้ ทุกท่าน เอ่ออย่าท้ออย่าถอยทำไปเรื่อยๆไม่ต้องกดดันตัวเองนะครับ พยายามเข้าไปตรวจ YouTube Studio หลังบ้าน ไปอนุมัติ ให้สแปมที่ มีเจตนาดี ไปลบ สแปมที่เจตนาไม่ดีนะครับก็ไปตรวจสอบ บ่อยๆนะครับหน้าบ้านอย่าเข้าไปบ่อย <laughs> YouTube Studio หน้าบ้านเนี่ยเป็นของตัวเองนะครับ โอ้ยเพิ่งได้สาม สี่เอ่อพันนาทีเอง ไปดูแล้วมันจะท้อนะครับคนตามก็มีสามร้อยเองถึงพันเลย เมื่อไหร่จะถึงอะไรประมาณนี้นะครับให้เรา จะไปดูบ่อยหน้าบ้าน <coughs> ดูเดือนละครั้งก็ได้ <coughs> นะครับ แต่หลังบ้านต้องไปตรวจบ่อยๆนะครับ ก็เก็บบรรยากาศ แนวคิดมาฝากน้องๆที่ทำช่องใหม่นะครับ น้องๆที่ทำช่องใหม่ก็ ถ้ามีลูกหลานนะครับ อยู่ในคลิปก็แจ้ง YouTube ผู้ใดว่าคลิปนี้ ทำเพื่อเด็กมีเพราะว่าเราจะให้ลูกให้หลานเราเข้ามาอยู่ในคลิปด้วยนะครับก็ต้องแจ้งนะครับ เราจะได้ไม่ผิดกฎนะครับขอให้ทุกท่านทำตามกฎ YouTube แล้วเราก็จะไปถึงฝัน ถึงปลายทางการทำช่อง YouTube เป็น Youtuber ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ฝากบรรยากาศที่ ดวงอาทิตย์กำลังจะ รับขอบต้นไม้นะครับ ก็เดี๋ยวก็ไปดูบรรยากาศการเดินทางกลับบ้านกับผมนะครับ ไปต่อครับผม